สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .5 ทุกคนนะคะ วันนี้พบกันกับคลิปที่ 12 นะคะ EP 12 นะคะ เรายังอยู่ในเรื่องภัยเงียบอยู่นะคะ ตอนนี้เรามาเรียนบอกความหมายอธิบายแล้วก็ฝึกใช้คำนะคะ ก็คือหลักภาษาไทยนั่นเองนะคะ พบกันกับวันพฤหัสบดีที่ 15 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2564 นะคะ ซึ่งสถานการณ์โควิดก็ยังไม่ดีขึ้นเลยนะคะ แอบเศร้านิดนึงนะคะลูกแต่ว่าถึงแม้ว่าโรงเรียนจะหยุดได้ แต่ว่าการเรียนรู้เราหยุดไม่ได้นะคะ วันนี้คุณครูมีเรื่องเล็กๆน้อยๆมาให้หนูได้เรียนนะคะ จากสัปดาห์ที่แล้วนะคะเมื่อวานนะคะ คุณครูได้สอนเรื่องการดูแลบำรุงรักษาคอมพิวเตอร์นะคะ ว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้าง ก็มีจอภาพใช่ไหมคะ มีแป้นพิมพ์ มีเมาส์นะคะ มีกล่อง CPU แล้วก็วิธีการติดตั้งควรติดตั้งตรงไหน ติดฝาผนังไหมหรือว่าติดให้มันออกเยื้องออกมานิดนึงเพื่อให้มันระบายความร้อนได้นะคะ เขาบอก คอมพิวเตอร์สมัยนี้ในยุคเรานะคะ ก็ไม่ได้มีแค่แบบนี้แล้ว มีทั้งแบบเป็น โน้ตบุ๊กนะคะคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะคะแท็บเล็ต MacBook นะคะiPad นี้นั่นเองนะคะ มีหลายแบบรูปแบบหลากหลายนะคะ ทีนี้เรามาดูวันนี้ฝึก บอกความหมายอธิบายฝึกใช้คำนะคะ ขีดเส้นโยงคำที่มีความหมายตรงกันนะคะ เอาแบบฝึกหัดทักษะภาษาขึ้นมาค่ะทำต่อจากเมื่อวานเลยนะคะ ส่วนเรื่องที่เป็นกระเช้าของนางสีดาไม่ต้องทำนะลูก เอาเฉพาะที่คุณครูสอนในอันนี้ก่อน ส่วนเรื่องที่เป็นวรรณคดีลำนำเราจะเรียนเมื่อก็ต่อเมื่อที่เราได้มาเรียนกันตัวต่อตัวมาเรียนออนไซต์นะคะ ส่วนเรียนแบบนี้เรียนหลักภาษาไปก่อนนะคะ ที่มันพอจะทำความเข้าใจได้ คลิปมันจะได้ไม่ยาวนะคะ หนูก็จะได้ดูแป๊บเดียวแล้วก็จะได้ทำงานแล้วจะไปวิ่งเล่นนะคะ พักผ่อนสายตานะคะ คำที่มีความหมายตรงกัน shutdown เครื่อง hang อีเมลอินเทอร์เน็ตเว็บไซต์ shutdown หมายถึงอะไรคะ หมายถึงปิดเครื่องนะคะ เครื่อง hang ก็คือมันกดไม่ได้ มันทำอะไรไม่ได้เลยหน้าจอมันนิ่งหรือมันทำอะไรไม่ได้เลย เครื่อง hang หมายถึงเครื่องค้างนั่นเองนะคะ อีเมล อีเมลหมายถึงอะไร ส่งจดหมายหากัน แต่อีเมลได้ใช้กระดาษไหมคะ ไม่ใช้สัญญาณนะคะ มีเมลแล้วก็ส่งหากันได้ แล้วก็ที่อยู่อีเมลของอีกคนหนึ่งนะคะ ทุกคนป .5 มีอีเมลแล้วนะคะ ดูจากการใช้อีเมลน่าจะตอบอะไรเอ่ย ไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์นะคะ นั่นคือ นั่นเองนะจ๊ะ ต่อไปอินเทอร์เน็ต หมายถึงอะไร กับเว็บไซต์มีระหว่างเครือข่ายคอมพิวเตอร์กับที่อยู่ของเว็บ อินเทอร์เน็ต มี TOT T แบบแดน AIS True Move อะไรพวกนี้นะคะ อินเทอร์เน็ตหมายถึง เครือข่ายคอมพิวเตอร์นั่นเองนะคะ ส่วนเว็บไซต์ก็คือที่อยู่ของเว็บ www.udru.ac.th .ac.th นะคะ ถ้าเป็นเว็บไซต์ของโรงเรียนจะลงท้ายด้วย .ac.th นะคะ AC Education นะคะ TH คือประเทศไทยนี่นะคะ เดี๋ยวถ้าโตขึ้นจะได้เรียนมากกว่านี้นะคะ โอเค ลงมือทำได้เลย ขีดเส้นไปพร้อมใช่ไหมเมื่อกี้คนที่ดูไปด้วยนะขีดเสร็จแล้วนะเนี่ย เก่งมากเลยนะลูก ฟังไปด้วย อธิบายไปด้วยทำไปพร้อมกันเลยนะคะ ไม่เสียเวลาเลยนะจ๊ะ ต่อไปบอกความหมายอธิบายฝึกใช้คำ บอกซิว่า คำที่อยู่ใต้ภาพเนี้ยคืออะไรนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ ที่เราเห็นเรียกว่าจอภาพนะคะ ส่วนอันที่สองเนี่ยมีปุ่มเยอะๆเรียกว่าอะไรคะ แป้นพิมพ์นะคะ ไม่ต้องตอบว่าคีย์บอร์ดนะลูกให้ตอบว่าแป้นพิมพ์ที่ใช้ภาษาไทยแทนนะคะ ต่อไป อันนี้คำทับศัพท์ไปเลยนะคะ เมาส์ เมาส์เขียนยังไง ดูคำซิ โอ้โห ต้องกลับปรับไปเยอะมากเลยนะคะ เมาส์เห็นไหมคะ มีสอเสือตัวการันด้วย เพราะว่าเมาส์เป็นภาษาต่างประเทศนะคะ คำว่าคีย์บอร์ดก็เป็นภาษาต่างประเทศ แต่ว่าไทยมาบัญญัติใช้คำว่าแป้นพิมพ์นะคะ ได้อยู่ ต่อไปรูปต่อไป อันนี้อะไรคะ อันนี้คำทับศัพท์เลยนะคะอ่านว่าบอกว่า CPU นะคะ CPU นะคะก็คือสมองของคอมพิวเตอร์นั่นเองนะจ๊ะ รูปสุดท้าย เรียกว่าแผ่น CD นะคะ โอ้โห ง่ายมาก ตอบลงไปค่ะลูก จบแล้วค่ะ คลิปนี้ <laughs> เฮ้ย คุณครูทำไมมันน้อยจังอ่ะ แป๊บเดียวเอง มี2ข้อเองนะคะสำหรับ episode ที่ 12 นี้ แป๊บเดียวนะคะ บอกความหมายอธิบายฝึกใช้คำแค่นี้ลูก โอเคไหมคะ พอใจไหมคะ โอ้โห แค่นี้เอง ทำตามใจนักเรียนสุดๆ very good มากๆนะคะ ทำงานมาส่งคุณครูด้วยนะคะ คุณครูรอเช็คอยู่ในกลุ่มไลน์นะลูก อนุญาต อ่ะ หลังจากทำงานเสร็จแล้วนะคะ 2 ข้อใช่ไหมคะ คุณครูอนุญาตให้หนูไปวิ่งเล่นได้นะคะ ผ่อนคลายสมองนะคะ แล้วมารอเรียนวิชาต่อไปนะคะ โอเค สำหรับวันนี้คุณครูขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย